สวัสดีค่ะ สรุปมาเมียงดงนะคะตอนแรกว่าจะไปเคียงบุกกง เดี๋ยวให้ทุกคนดูว่าคนมันเยอะหรือคนมันน้อย นี่ <laughs> แต่ที่สำคัญคือร้านเครื่องสำอางลดเยอะมาก ลดแบบ 50% 70% 30% นะคะที่เริ่มต้นเลย แต่วันนี้คนเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ ส่วนใหญ่ก็ คนเกาหลีค่ะตอนส่วนใหญ่คนเกาหลีเอง จากแผงที่เคยอยู่ตรงนี้เยอะๆตอนนี้ก็คือเหลือแค่นี้นะคะ <laughs> เอาบรรยากาศสดบรรยากาศสด ฝนกำลังจะตกอีกแล้วจ้า ตก 2-3 วัน 4 วันแล้วนะคะเกาหลี มันมืดเนาะฝั่งนี้ต่อมาดามให้ดูฝั่งนี้ดีกว่า ตอนนี้นวัตกรรมใหม่ของเกาหลีนะคะเขาออกมาไลฟ์สดขายของนะคะข้างนอกช็อปเลยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู ตอนนี้ใครไม่ทำออนไลน์ <laughs> จะอยู่ไม่ได้แล้วนะ คนร้านขายของต่างๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็นของแบรนด์อะไรแบบเนี้ยเห็นเลยนะคะเขาให้พนักงานเนี่ยออกมาไลฟ์ขายของข้างนอก บางช็อปนะคะบางช็อป ก็ต้องเริ่มปรับตัวกันไปแล้วนะคะ เนี่ยอันนี้คือไลฟ์ขายของเลย ภาษาจีนนะคะ ภาษาจีน เป็นแบบทีมเวิร์กของเขาเลยนะ โอเคโอเค แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดามจะโชว์ให้ดู เวียนหัวกันไหมเอ่ย ได้ยินไหมคะ ทุกคนได้ยินไหม ร้านนี้ลดเยอะมากนี่น้องเขาให้ของแถมมาเยอะมากนะคะเมื่อสักครู่ 50-70% ฝนตกอีกแล้วจ้ะ ต้องรีบไปแล้วนะคะ นี่ มืออาจจะสั่นนะคะ เพราะตอนนี้ฝนตก โอเค ดังนั้นนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนะคะ มีแต่คนเกาหลีเองค่ะ โอ้ my god ฝนตก อันนี้ก็ไลฟ์ขายของอยู่ข้างนอกเลยนะคะ Nature Republic นี่ค่ะ ทีมเวิร์กของเขานะคะ ไลฟ์ภาษาจีนนะคะ ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นเนี่ยปกติจะเป็นนักท่องเที่ยวแบบมาถ่ายรูปทำคลิปนะคะตอนนี้ก็คือว่าตั้งกล้องเขาตั้งกล้องไลฟ์ขายของนะคะ คนไม่มีนะคะ นวัตกรรมใหม่ออนไลน์แล้วนะ ร้านปิดเยอะโอ้ยนี่ฝนตกนะทุกคน ฝนตกไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครนะคะ หลบฝนก่อนหลบฝนก่อน อันก็มาร้านปิดเยอะกว่าเมื่อก่อนโอ้เยอะมากร้านปิดไปเยอะนะคะห้างอันนี้ปิดเลยนะเดี๋ยวให้ดู เมื่อก่อนตรงนี้ห้างตรงเนี้ย เมื่อสักครู่ไปเข้า โดนป้ายยามานะคะ ของมันลดเยอะมาก ได้ของแถมมาเป็นกระเป๋าเลย ตรงนี้ปิดนะคะ นี่ร้านนี้ปิด คนที่เห็นเนี่ยจะเป็นคนเกาหลีนะคะ แล้วตั้งกล้องที่เมื่อสักครู่เนี่ยจะเป็นทีมงานของคนจีนไลฟ์ขายของข้างหน้าแต่ละแบรนด์เลย โล่งมากใช่แล้วค่ะ เกาหลีเขาปรับตัวเก่ง เสื้อหมาพี่อ้อเสื้อหมาตรงไหนอะน้องอัน นี่เลย แต่ถ้าถามเรื่องของการไลฟ์ขายของแล้วเนี่ย พี่ว่าไทยชนะเลิศอยู่นะ <laughs> คนไทยในเรื่องของขายของไลฟ์ขายของเนี่ย คนไทยติดอันดับต้นของ Facebook จนต้องมาทำรายงาน report นะคะ ว่าเฮ้ยทำไมคนไทยซื้อของกันผ่าน Facebook โดยที่คุณไม่ผ่านแอปอะไรอย่างเงี้ย ใครอยู่ประเทศไทยไลฟ์ขายของนะคะ ร้านปิดไปเยอะเลย Life Work อ๋อเหรอเสื้อหมาเหรออันนาพี่ไม่รู้ อ๋อใช่ใช่ มันเป็นรูปหมาด้วย หันไปกัน Life Work Coffee แฟชั่น สรุป มาวันไหนก็ฝนตกนะคะ กี่นาที ตั้ง5 นาทีนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศของเมียงดงสดๆ ปกติคนเนี่ยแบบเดินเต็มนะคะ อันนี้ก็คือโล่งเลย โล่ง โล่งมาก ฝนตกนะคะ ดิฉันก็ไม่มีร่มนะคะ โห ดู ฝั่งนั้น มุมที่หลังต้นไม้นี่คือเขาไลฟ์ขายของนะคะทุกคน เขาไลฟ์ขายของจ้า โอเค ไปก่อนไปก่อน โอ๊ยเม็ดฝนแรงแล้วจ้ะ โอเค เอาบรรยากาศมาให้ทุกคนเห็นว่าเมียงดงสดๆนะมันเป็นแบบไหนนะคะ เขาก็ปิดกันไปเยอะเลย ปีท่องเที่ยวตอนนี้สถานทูตประกาศแล้วนะคะว่า ไม่ควรยื่นไม่ยื่นอ่ะจริงๆแล้วท่านคนไปยื่นเนี่ยเขาก็จะบอกว่า คุณไม่รู้หรอว่ามันไม่ผ่านดังนั้นไม่ควรยื่นนะคะ มาท่องเที่ยวเกาหลียังงดอยู่ แล้วเกาหลีจะเปิดฟรีวีซ่าตอนไหนยังตอบไม่ได้นะคะ รอไปก่อน ไปแล้วค่ะฝนตก ฝนตกไปแล้วค่ะ